ไฟหรี่ข้าง ซ้ายติด แต่ไฟหรี่ข้างขวาไม่ติด
ได้ ทำได้ไงนั่ง
ดูดิพระถอดน็อตแล้ว จากนั้นก็ไขน็อตตรงนี้ครับมีทั้งหมดสามตัวครับน็อต
ไหนไหนไหนอยากดู
นี่นี่ขั้วมันเนี่ย นี่ขั้วไฟ จะดูว่าอะไรมันขาดหรือเปล่า นี่คือหลอดไฟ
โอ้ยเนี่ย โอ้ ไม่ได้ ไม่
เสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่ก็คือขาของมัน เสียบเข้าไปมีไฟไหม อ้าวลองกดเปิดไฟหรี่ทีครับ เปิดยัง เปิดไฟหรี่ยัง
เลยแล้ว
ไม่ติด อ่าปิดไป ปิดไปก่อน ต่อไปที่โอม
ทำไม่ได้หรอก ทำแล้วใครนั่ง เขาก็จะนั่งแล้วพวงแล้ว ก็ใช่
จากนั้นครับ จากนั้นทำการวัดหลอดไฟ
เรื่องการ์ตูนไม่ใช่อะไร
ว่าขาดหรือไม่
เป็นบริษัท ปวดปาก
หลอดขาดนะครับหลอดขาดซื้อหลอดมาใส่ใหม่
ก็ใช้ได้
มองด้วยสายตาดูที่ครับว่าขาดหรือไม่
อย่างไร มาอยากปัดอยากปัดผสมอ่ะปัดไม่ได้ เพราะว่าฝนตก มันก็ปัดได้ปัดแล้วมันเอียด หาดูล่ะ ไม่ฟังหรอกฟังลงไป
สอง A E Japan W
ได้เลย
W ห้า W นี่คือขั้วหลอดมัน ไอ้ข้างก็อยู่ตรงนี้ครับ ปรับไปที่โวลต์ ดี ซี จากนั้นก็ทำการวัดเลยครับ ดูนะครับ อาวุธเปิดไฟลี สิบเอ็ดจุดสี่แปด แสดงว่าไฟมาแล้วครับปิดไฟลีครับ โอเคครับ ลองใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ตั้งไปที่ย่านโอห์ม จากนั้นลองทำการวัดนะครับว่าจะได้กี่โอห์ม เป็นหลอดไฟห้าวัตต์นะครับ สิบสองโวลต์ห้าวัตต์ ได้ประมาณ สามจุดสาม โอห์มครับ ได้ประมาณ สามจุดสาม โอห์มนะครับ ก็แหย่เข้าไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
รวมเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้าบาท
ตัวนี้ซื้อมาในราคา สิบห้า บาทนะครับ สัญญาณใช้ได้แล้วครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ